One two three four five six seven you make me feel like ELEVEN 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงวงอะไรครับ อย่างที่เราได้มีการร้องเพลงเปิดคลิปไป คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ IVE นั่นเองนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ย IVE ได้มีการประกาศเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ เหล่า DIVE นั้นได้ติดตามกันแล้วนะครับ ซึ่งข่าวดีนี้นะครับ เราเชื่อว่าเหล่า DIVE ทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ติดตาม IVE อยู่เนี่ยจะต้องดีใจกันมากๆแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ IVE ได้มีการปล่อยทีเซอร์คัมแบ็กครั้งแรกของพวกเธอออกมากันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการคัมแบ็กที่รวดเร็วมากๆนะครับเรียกได้ว่ารีบต่อยอดกระแสที่ปังมากๆของ IVE ได้ดีสุดๆไปเลย โดยวันที่ 14 มีนาคมนะครับ ทางต้นสังกัดของ IVE นั่นก็คือค่าย Starship Entertainment นั้นได้มีการประกาศออกมาเกี่ยวกับข่าวดีที่แฟนๆเหล่า DIVE ทุกคนนั้นจะต้องเซอร์ไพรส์มากๆเลย เพราะว่าทาง Starship Entertainment นะครับได้มีการปล่อยโปสเตอร์การคัมแบ็กครั้งใหม่ของสาวๆวง IVE ออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับรู้แล้วก็ได้ติดตามกัน ซึ่งการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการปล่อยซิงเกิลอัลบั้มที่ 2 ของวง IVE ที่มีชื่ออัลบั้มว่า Love Dive นั่นเองนะครับแหมแค่ชื่ออัลบั้มเนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะครับเป็นการบอกว่า Dive นั่นคือที่รักของฉันและฉันก็รัก Dive มากๆเลยเรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มที่สร้างมาเพื่อเอาใจเหล่า Dive อย่าง 100% เลยทีเดียว และสำหรับอัลบั้ม Love Dive นี้นะครับก็จะมีเพลงไตเติ้ลที่มีชื่อว่า Dear Cupid ซึ่งก็ได้มีการใส่ชื่อนี้เข้าไปในตัวทีเซอร์โปสเตอร์นี้ด้วยเช่นกัน และในตัวทีเซอร์โปสเตอร์ตัวนี้นะครับนอกจากจะมีชื่ออัลบั้มชื่อเพลงแล้วเนี่ยก็ยังจะมีบอกไว้นะครับสำหรับวันคัมแบ็กของสาวๆ นั่นก็คือวันที่ 5 เดือนเมษายนของปี 2022 จะปล่อยเพลงแล้วก็ MV ออกมาเวลา 6 โมงของประเทศเกาหลี หรือว่า 4 โมงเย็นของประเทศไทยนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกคำหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยถูกใจกันมากๆเลยรวมถึงตัว OMK KPOP ด้วยก็ถูกใจมากๆเช่นกันกับคำที่บอกไว้ในตัวทีเซอร์โปสเตอร์ว่า coming very soon นะครับ คือจะมาแบบรวดเร็วมากๆ มาเร็วๆนี้ มาเร็วๆมากๆเลย ซึ่งก็เป็นการคัมแบ็กที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับของสาวๆวง IVE ซึ่งการคัมแบ็กครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการคัมแบ็กครั้งแรกเลยหลังจากที่เดบิวต์มาเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคมของปี 2021 นะครับ ทิ้งระยะห่างเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น IVE นั้นเนี่ยก็กลับมาให้ทุกคนหายคิดถึงกันอีกครั้งนะครับกับการต่อยอดกระแสที่ปังมากๆอย่างเพลงเดบิวต์นั่นก็คือเพลง ELEVEN นั่นเอง การกลับมาครั้งนี้นะครับก็จะพาเพลง Dear Cupid มาให้ทุกคนได้ทำความรู้จัก และก็ได้รับฟังความเพราะความปังนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ IVE เนี่ยดีใจกันมากหรือเปล่านะครับอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับทุกคนมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้เลย ว่าดีใจกันไหมที่ IVE นั้นเนี่ยจะกลับมาหาทุกคนกันอีกครั้ง และทุกคนนั้นคาดหวังกับตัวเพลงใหม่เพลงนี้ของ IVE กันขนาดไหน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยที่ใต้คลิปนี้นะครับ เราเชื่อเลยว่าแฟนคลับหลายๆ คนจะต้องดีใจแล้วก็ตั้งใจรอกันมากๆเลยสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับยังไงก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ในอัลบั้ม Love Dive ของ IVE นะครับเราก็จะรีบนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกครั้งอย่างแน่นอนเลยยังไงก็อย่าลืมติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กครั้งแรกการคัมแบ็กครั้งใหม่ครั้งนี้ของ IVE กันด้วยนะครับเราเชื่อว่าเด็กๆทุกคนในวง IVE นั้นเนี่ยจะต้องตื่นเต้นกันมากๆเลยกับการคัมแบ็กครั้งนี้ แล้วก็สำหรับแฟนคลับเนี่ยเราก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยนะครับยังไงก็มารอดูความปังครั้งนี้ของ IVE กันได้เลยกับอัลบั้ม Love Dive และเพลงไตเติ้ลอย่างเพลง Dear Cupid นะครับจะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมได้รับฟังกันในวันที่ 5 เมษายนนี้นะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะมีการปล่อยทีเซอร์ต่างๆ ออกมาทยอยปล่อยออกมาให้พวกเราได้ติดตามแล้วก็ได้ลุ้นไปพร้อมๆ กัน มารอดูกันนะครับว่าคอนเซปต์การคัมแบ็กครั้งนี้จะเป็นคอนเซปต์ยังไงสาวๆทุกคนนั้นจะมาในลุคใหม่ลุคไหนที่น่าติดตามมากๆเนี่ยก็มารอดูกันได้เลย ยังไงเราเชื่อแน่นอนนะครับว่าการคัมแบ็กครั้งนี้จะต้องปังกว่าเดิมมากๆ แล้วก็จะต้องปังยิ่งขึ้นไปอีกแน่ๆเลยนะครับสำหรับ Dear Cupid ในอัลบั้ม Love Dive นะครับดังนั้นเนี่ยคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเราแวะมาแจ้งข่าวดีให้กับแฟนๆทุกคนที่ติดตามวง IVE มาได้รับชมแล้วก็ได้รับทราบกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ IVE มาเล่าให้ทุกคนฟังอีก แล้วก็มาชวนทุกคนเม้าท์มอยกันแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ